สวัสดีครับผมครูเอกนะครับประจำทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์และทางช่อง YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์นะครับ คลิปนี้ยังเป็นคลิปที่อัดไว้อยู่นะครับตอนนี้ครูเอกกำลังเดินสายนะครับไป ทำนายนะครับตามที่ต่างๆทั่วประเทศไทยนะ โอเคนะครับวันนี้วันที่5ธันวาคมนะครับเป็นทั้งวันพ่อแล้วก็วันชาตินะถ้าผมจำไม่ผิดนะ <laughs> นะครับเป็นวันสำคัญของชนชาวไทยแล้วก็เป็นวันพระราชสมภพนะครับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะ ก็ น้อมระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านนะครับแล้วก็ยัง ส่วนตัวผมเป็นคนที่นับถือพระองค์เป็น เขาเรียกว่าอะไร <laughs> อยู่ภายในใจเสมอนะครับ ก็วันนี้ก็เลยกลายเป็นวันที่วันระลึกถึงท่านด้วยนะครับผมแต่ว่าตอนนี้เป็นคลิปนะผมอัดล่วงหน้าก่อนจะถึงวันที่5นะครับ ก็ประมาณว่ากำลังเดินทางอยู่นะครับผมอ่ะโอเคนะครับ วันนี้เป็นคลิปเลขนี้ก็น่าจะสอดคล้องนะมีทั้ง5ทั้ง9นะครับและมี6 3อีก <laughs> นะครับก็คือเลขกลุ่มนะ6935 6935นะครับครูเอกตั้งชื่อว่า กล้าแกร่งแข็งขันนะครับกล้าแกร่งแข็งขันจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาชมรีวิวกันเลยนะครับผมกลุ่มเลขนี้นะครับประกอบไปด้วยเลขคู่3คู่ด้วยกันที่ไม่ซ้ำกันเลยนะครับก็มี 6996 3993 แล้วก็ 5995 นะครับใครอยากชมหรือว่าอยากฟังคำขยายของเลขคู่นี้สามารถกลับไปดูที่เลขคู่ได้นะครับทั้ง3กลุ่มนี้นะครับแล้วกลุ่มนี้ครับยังสามารถขยายเป็นเลข3ตัวอีกนะครับ2กลุ่มด้วยกันก็มี 693396 แล้วก็ 935539 นะ ไอ้เลขกลุ่ม3ตัวครูก็ทำไว้แล้วเรียบร้อยเช่นเดียวกันนะครับก็ แจ้งนะครับสำหรับท่านที่เพิ่งมาติดตามนะครับถ้าใครติดตามทั้งดูเลขคู่เลข3ไปแล้วเนี่ยเอ๊ะทำไมครูเอกถึง พูดควบกันเพราะว่ามันมีความคล้ายคลึงกันอยู่ 70-80% นะครูเอกก็เลยให้มันควบกันแม้มันจะสลับที่กันก็ตามนะครับไม่ว่าเลขคู่หรือเลข3ตัวนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเลข4ตัวเนี่ยครูเอกนะครับจะอ่านไปตามตำแหน่งซึ่งสมมุติว่าใครขอมา9 6 9 3 5 5 3 9 6อะไรพวกเนี้ย ก็จะได้2กลุ่ม จะไม่ได้กลุ่มเดียวคุยจะไม่ได้พูดรวบนะครับมันจะไม่เหมือนกันนะซึ่ง ตรงนี้มันทำให้คิวของเลข4ตัวมันค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นก็เลยต้องค่อยๆทยอยทำเนาะโอเควันนี้กล้าแกร่งกล้าแกร่ง แข็งขันนี่จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาดูกันนะครับ พอพูดถึงตรงนี้เนี่ยมันได้ทั้งด้านหลังแล้วก็ด้านหน้านะด้านหน้าเอาขอพูดด้านหน้าก่อนแล้วกันเพราะว่าพูดด้านหลังมาเยอะแล้วนะครับพูดด้านหน้าก่อนนะครับ6935เนี่ยนะครับบุคลิกด้านหน้าเขาจะเป็นคนที่ มีความชัดเจนในตัวเองนะครับมีความชัดเจนมาเอง เป็นคนที่ดูท่าทางขึงขังตั้งใจทำอะไรนี่ดูมั่นใจนะครับแล้วก็เป็นคนที่กล้าแสดงออกนะครับกล้าแสดงออกแต่ว่า ภาพที่เราเห็นครั้งแรกเขาดูดีมากแต่งตัวดีมากผมว่ามันก็เหมาะกับคนที่ทั้งดูดีด้วยและดูกล้าแกร่งมีความเป็นเขาเรียกว่าอะไรมีความมั่นใจในตัวเองในระดับที่ไม่ได้แบบเป็นเชิงแบบพวกมาดมั่นขนาดนั้นนะแต่เป็นคนมันมั่นใจในตัวเองนะครับแล้วก็มี ภาพลักษณ์ภายนอกที่ดูดีก็คล้ายๆกับ นายร้อยไหม <laughs> ทหารนายร้อยหรือเปล่าประมาณนั้นอ่ะคือเขาจะเนี้ยบตลอดเขาจะไม่เหมือน ทหารที่ แบบประมาณว่า ออกรบจริงๆอ่ะ แต่มันจะมีมาดแบบนั้นมาดความแบบ ถ่ายภาพได้อะไรเงี้ย <laughs> นึกออกใช่ไหม ที่เขาเราไปเห็นเวลาเราไป เด็กสอบนายร้อยก็มีการถ่ายภาพอะไรพวกเนี้ยใช่ไหมเรียนนายร้อยจะเป็นประมาณนั้นอ่ะ แต่จะไม่ใช่เชิงแบบทหารกล้าแกร่งอะไรแบบแต่ว่าอันนี้คือบุคลิกข้างหน้าเขานะแต่ข้างหลังเนี่ยนะครับนี่บุคลิกข้างหน้าครับเพราะว่าดึงดูดพอสมควรแต่ข้างหลังเนี่ย อันนี้ผมว่ามันกล้าแกร่งแข็งขันจริงๆเพราะลงท้ายนะครับเพราะเป็นเลข5เลขเนี้ยลงท้ายเป็นเลข5เป็นคนที่ช่างคิดช่างพิจารณา นะครับมีความคิดความอ่านที่จะต้องตัดสินใจอะไรต้องมองภาพรวมก่อนนะแบบมองภาพรวมก่อนหลายคนมองว่ามีเลข5นี่คือเลขสติไหมครู ครูเอกมองมุมนี้นะครับว่า เลข5เนี่ยมันไม่ใช่สติแท้ๆนะหมายถึงว่า5ปุ๊บมีสติปั๊บไม่ใช่นะ คือ5เนี่ยแนวทางที่จะไปทำสู่การมีสติมันง่ายกว่าเลขอื่น เพราะพื้นฐานของเลข5เป็นคนช่างพิจารณานึกออกไหม เห็นอะไรเขาจะเอ๊ะก่อนเอ๊ะก่อนเอ๊ะยังไงเป็นยังไงเดี๋ยวพิจารณาทุกครั้งก่อน มันก็เลยไปสู่เวลาทำอะไรพิจารณาเป็นขั้นแรกของการไปสู่การมีสมาธิ นึกออกใช่ไหมมันก็แต่ถามว่ามี5ปุ๊บ มันเป็นสติเลยไหม ก็ไม่ได้ชัวร์ไม่ได้ชัวร์แต่แค่มี5มันคือไปก่อนคนอื่นแค่นั้นเองมันคือแบบมีแนวทางที่แบบเหมือนจะยับยั้งชั่งใจได้ง่ายกว่าคนอื่นแต่ก็ไม่ถึงว่าเป็นสตินะในมุมของครูเอกนะเพราะว่าเลข5เนี่ยถ้าเกิดว่าเรายึดมั่นถือมั่นมีอาการแบบตึงในตัวเองอ่ะ มันก็เหมือนเป็นคนที่แบบ ไม่ก็ขาดสติเหมือนกันนะก็คือไม่เชื่อไม่ฟังไม่อะไรซึ่งมันก็เป็นในเลข5เหมือนกันก็คือไม่ฟังไม่รู้ต้องมีเหตุผลมาหักล้างนู่นนี่นั่นคือยึดมั่นถือมั่นนะ ก็ถือว่าขาดสตินะแต่ก็เป็นอยู่ในเลขเนี่ยในด้านด้อยของเลขเนี่ยนึกออกใช่ไหม เพราะนั้นสำหรับครูเอกนะเลข5ก็คือเลขที่แนวทางไปสู่สติได้ง่ายละกันนะครับแต่ สิ่งที่ทำให้เลข5มันดูแบบ ดูท้ายแล้วมันดูโอเคก็คือ เขาไม่ได้ตึงเกินไปแล้วเขาก็ไม่ได้หย่อนเกินไป มันอยู่กลางๆอ่ะ อย่างเช่นจะตึงเกินไปคือต้องแบบนี้แบบนี้แบบนี้ทุกกระเบ็ดนี้ก็พวกเลข1เลข7อย่างเงี้ย แต่ถ้าหย่อนเกินไปพวกเลข4เลข6เนี่ยแบบหมายเราจะเอาแบบนี้นู่นนี่หรือว่าเลข9เลข0ที่แบบการเปลี่ยนแปลงจ๋าๆ เลข5เลขกลางๆก็จะเป็นเลข5กับเลข2นี่แหละที่คุยมองว่าโอเค ยังแบบคิดมองนู่นมองนี่มองนั่นก็คือธาตุดินนั่นแหละนะครับประมาณนี้ กลุ่มนี้นะครับ พอเป็นแบบนี้ปุ๊บแต่ว่าทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้ครับมันเป็น3 5 3 5คือ5แล้วมา3ตรงข้างหน้ามันก็คือสิ่งที่เขาพิจารณาเขากล้าที่จะตัดสินใจในสิ่งนั้นเลยนะ ไม่ใช่แบบมานั่งพิจารณาอย่างเดียวนะ คือโอเครวบรวมข้อมูลเสร็จแล้ว ปั้งเลย เอาแต่ต้องรวบรวมก่อนนะ <laughs> เอาแบบนี้แหละ กล้าตัดสินใจถึงมีคำทำนายเกี่ยวกับกลุ่มนี้ว่าเป็นคนเด็ดขาดกล้าตัดสินใจเพราะเขาพิจารณาแล้วไงข้อดีมันคือดีกว่าเลขตัดสินใจเด็ดขาดแบบเลข1เลข7ทางนะมันจะแบบว่าพิจารณาแล้วว่าโอเคใช่ แล้วเราทำเลย นะครับแล้วข้อดีกว่านั้นเข้าไปอีกคือตำแหน่งที่เขาไปถ่ายทอดเป็นเลข9ไงไอ้ความกล้าคิดกล้าตัดสินใจสามารถนำเสนอคนอื่นได้ว่าเฮ้ยที่ผมตัดสินใจแบบเนี้ย มันเป็นได้หลากหลายนะมันไม่ใช่แค่ว่าตัดสินใจแบบห้วนๆนะ ผมตัดสินใจแล้วว่าจะทำให้มันได้แล้วทำมันเกิดอยู่ตลอด จากเลข6ข้างหน้าทำดีที่สุด เพราะฉะนั้นคนเลขนี้จะมีแรงผลักในใจอยู่ตลอดเวลาว่าจะต้องทำให้ได้ สร้างโอกาสสร้างสิ่งที่ตัวเองอยากจะได้ สร้างแบบแรงผลักดันว่าอ่ะพิจารณาแล้วสิ่งนี้อยากได้เอาทำเลยครับทำเลยทำเลยผมจึงมองว่าเขาเป็นคนที่กล้าทำตามสิ่งที่ตัวเองคิดฝันเนี่ยอยู่ตลอดเป็นคนที่เปิดโอกาสให้กับชีวิตตัวเองได้อยู่ตลอดเวลา ไม่ตันนะคนเนี้ย ถึงจะ5ท้ายนะผมก็มองว่าไม่ตันหรอกเพราะเขากล้าที่จะทำ กล้าที่จะตัดสินใจ กล้าที่จะดำเนินชีวิตต่อไปไม่ว่าจะเจออะไรทำได้เรื่อยๆครับไม่มีเหนื่อยไม่มีหยุด นะครับแต่ถามว่าเป็นคนที่ใช้แรงกำลังเยอะๆขนาดนั้นไหม ผมมองว่าระดับหนึ่ง ไม่ถึงกับแบบใช้จนหมดแรงนะ ไม่ได้เป็นคน หัวรั้นขนาดนั้นนะ ก็เป็นคนถ้าเต็ม10ในเรื่องของความหัวรั้นหรือแบบทำจนเครียดอะไรพวกเนี้ย ให้สักแค่7 ถึง 8พอ จะไม่ถึง9 ถึง 10แต่มันจะมี limit ของเขาคือเขาต้องผ่อนหนักผ่อนเบาเป็นเพราะตรงกลางเขาเป็น6แล้วตามด้วย9มันผ่อนหนักผ่อนเบาจากตรงนั้นถึงข้างหลังจะเป็น35จะเป็น9 3 5ที่มีความทะเยอทะยานมากๆอยากจะทำสิ่งนั้นมากๆแต่ก็รู้จักว่าจะต้องทำอย่างไรให้สิ่งที่ทำอยู่นั้นมันดำรงคงอยู่ต่อไปเรื่อยๆได้อย่างไร ผมมองว่าเขา นี่แหละที่ผมว่าแข็งขันเนี่ยทำได้ตลอดครับทำได้แบบผ่อนหนักผ่อนเบา ไม่ได้แบบว่า จะต้องตึงต้องเปี้ยอะไรขนาดนั้น นะครับแต่ใจก็ติดขาดความกล้าแกร่งในจิตใจแต่ก็ทำด้วยความที่ว่าอันไหนทำได้ลงตัวได้ทำนะทำนะแต่ว่าจะไม่ได้ทำแบบ ตึงตลอดไป แต่ถ้าถามว่า ออกอาการที่ไปสู้กับคนที่มีความรุนแรงคือเขาสามารถผมชอบกลุ่มนี้ที่เขาสามารถตัดสินใจที่จะแบบ คนที่เก่งกว่าเขา เขาก็สู้ได้ ก็ต้องขยันมากขึ้น คนที่ด้อยกับเขา เขาก็ผ่อนหนักผ่อนเบาเพื่อให้ตัวเองเนี่ย ฝึกปรือฝีมือไปด้วย ถือว่าเป็นเลขที่ตอบโจทย์สำหรับคนที่กำลังคิดอยากจะแบบ เริ่มต้นใหม่เปลี่ยนแปลงใหม่หรือพยายามขยับตัวมันเป็นเลขกลางๆที่เหมาะสม ลุยก็ได้ ถอยก็ได้นะครับแต่อย่างเดียวที่ผมให้ระวังก็คือ การที่เราเปิดโอกาสมากๆเข้าเนี่ยให้ตัวเองมากๆเข้าเนี่ย ยังไงก็ต้องใช้ร่างกายใช่ไหมแต่พอนานๆเข้ามันอาจจะแบบเราผ่อนไม่พอหรือว่าเราอะไรเนี่ยยังไงก็ต้องมีเขาเรียกว่าต้องมีสติขึ้นมาตลอดเวลาไม่งั้นทำงานมากไปก็เหนื่อยร่างกายไป <laughs> ได้เหมือนกันนะนานๆเข้านะแต่มันแค่ไม่เห็นแบบเหนื่อยลากเลือดอะไรนะไม่ถึงขั้นนั้นแต่ก็เหนื่อยครับแต่ก็เหนื่อยแล้วก็เป็นคนที่ทำอะไรเร็วมากตัดสินใจปุ๊บทำปั๊บตัดสินใจปุ๊บทำครับแค่ข้อดีว่าคิดมาแล้วว่าจะทำ ไม่ใช่แบบไม่คิดเลยอะไรเงี้ยนะครับอันนี้คือด้านหลัง ผมถือว่าหน้าหลังก็ดูโดดเด่นนะ ด้านหน้าก็ถือว่าพอประมาณมีเสน่ห์อยู่พอประมาณนะครับนี่คือหน้ากับหลัง ส่วนเรื่องที่ควรพิจารณานะครับ สำหรับเลขกลุ่มนี้นะครับก็ พิจารณาเพิ่มเติมนะเลขกลุ่มนี้ก็คือ ทั้ง3กลุ่มเนี่ยพอดีว่า35มันแน่นใช่ไหมแล้ว69กับ39เนี่ยเขาเป็นเรื่องที่เคลื่อนไหวตลอดเวลา เพราะนั้นไอ้เรื่อง ที่จะแบบว่าไอ้หาความนิ่งแบบ 100% เนี่ย มันอาจจะไม่นิ่งขนาดนั้นถ้าคุณต้องการความนิ่งอย่างเช่นบางคนบอกว่า6 3 6 3 9แล้วมาแล้ว6 9 3แล้วมันหยุดด้วย5มันจะนิ่งลงไหมก็ ไม่ขนาดนั้นอาจจะมีความลุกลิกลุกลิกอยู่บ้างนะครับอันนี้ก็ให้ระวังนิดหนึ่งนะครับอ่ะส่วนเรื่องต่อไปเรื่องของความรักนะครับผมมองว่าเขาเป็นคนที่ ต้องการความใช่จริงๆถึงแม้ว่าจะมีเสน่ห์ดึงดูดจากระบบบุคลิกท่าทางที่ ดูมั่นคงดูอะไรพวกนี้ แล้วก็ดูดีด้วยแต่ว่าเขาเป็นคนที่ต้องการความใช่จริงๆถ้าไม่ใช่เขาพร้อมเปลี่ยนนะ มันต้องใช่อ่ะ <laughs> เพราะนั้นเวลาเราไปจีบเขาเนี่ยเราต้องใช่สำหรับเขานะ ถ้าเราไม่ใช่นี่ไม่ได้นะแต่ถ้าใช่แล้วเนี่ยโอกาสที่จะติดแบบจูนง่าย ก็ถามว่าช่างเลือกไหมก็ระดับหนึ่งเต็ม10ก็สัก8สัก9 <laughs> ช่างเลือกเหมือนกันครับช่างเลือกเหมือนกันนะครับเพราะนั้นความรักก็ อยู่ที่อารมณ์ด้วยแหละนะถ้าเขาชอบเราก็โอเคถ้าเขาไม่ชอบตื้อไงเขาไม่เอาแต่ตัวเขาเองนะถ้าเขาไปจีบใครนะไอ้693เนี่ยมันต้องได้ คือมีความแบบอารมณ์พุ่งพล่านมาเลยอยากได้อย่างนี้อย่างนี้อะไรเงี้ย ก็ต้องได้นี่ก็ต้องระวัง <laughs> อันนี้ก็เราเรื่องอารมณ์ความรักก็ต้องระวังเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีคู่มีอะไรแล้วผมว่าก็โอเคนะครับ ก็โอเคไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับส่วนสุดท้ายนะครับเรื่องของการเงินอันนี้ดี ขยันดีผมว่าเป็นเลขกลางๆที่มีได้เรื่องการเงินไม่ขัดสนนะครับมีทั้ง69มีทั้ง39ที่พยายามแบบหารายได้อยู่ตลอดแล้วก็35ในการบริหารจัดการ ซึ่งกลางๆนะเต็ม 10 ให้สัก 7-8 แล้วกัน กลางๆนะทั้งการหาเข้าแล้วก็การจ่ายออกอะไรพวกนี้นะครับการจัดการการเงินอะไรพวกนี้ให้กลางๆนะกัน 7-8 นะครับแต่ก็ไม่ถึงกับหวือหวามากเนาะ อ่ะโอเคนี่คือภาพรวมทั้งหมดของเลขกลุ่มนี้นะครับที่มาฝากกันในวันนี้วันที่5ธันวาคมนะครับแต่ถ้าเป็น channel YouTube ก็จะเป็นเช้าวันที่6เนาะซึ่งผมกำลังเดินทางกลับจาก จังหวัดสุโขทัยนะครับไปติดกันเลยเดือนที่แล้วก็ไปเดือนนี้ก็มาอีกต้นเดือนปลายเดือนก็มาต้นเดือนนะครับ ก็ อีกสักวัน2วันก็คงจะกลับมารีวิวแบบไลฟ์สดได้ในชั้นเรียนนะครับแล้วเจอกันนะครับในวันนั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจนะครับสำหรับ Channel YouTube นะครับ คลิปที่เกี่ยวกับการรีวิวตัวเลขครูเอกจะทำทุกวันนะครับพยายามทำทุกวันยกเว้นวันไหนที่แบบมันป่วยหรือว่ามันแบบมีอุบัติเหตุหรือว่าอะไรที่แบบติดธุระด่วนจริงๆก็จะอาจจะข้ามไปบ้างแต่ว่าตอนนี้พยายามทำทุกวันเพราะว่าคิวมันเยอะอยากจะเคลียร์ให้มันหมด <laughs> แต่โอ้อีกเป็นปีครับคิวยาวเป็นปี ยังไงก็เจอทุกคนทุกวันอยู่แล้วนะครับยังไงก็ขอให้ติดตามครูเอกเรื่อยๆเนาะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ